ปูก้อนผัดพริกเหลืองค่ะ อร่อยมากๆค่ะ มีความเผ็ดละมุนของพริกเหลือง มีความหอมของใบโหระพา ใบโหระพาใส่ตามชอบค่ะ เด็ดเสร็จแล้วเรานำไปล้างน้ำแล้วพักไว้นะคะ นำพริกเหลืองที่ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาหั่นค่ะ เพื่อจะได้ตำง่าย ใช้พริกเหลืองอร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ ต้องลองนะคะ กระเทียมจีนสองหัวค่ะ ตำให้ละเอียด ครกของแม่บ้านก็เล็กเกินไปค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะนำไปปั่นนะคะ นี่ค่ะ ใช้เครื่องปั่นตั้งแต่ทีแรกก็ดีแล้วนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ ใครชอบเผ็ดมากก็เพิ่มพริกลงไปได้ค่ะ ปั่นค่ะ ละเอียดมากละเอียดน้อยตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่บ้านได้ความละเอียดประมาณนี้ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่พริกที่เราปั่นลงไปค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ ผัดให้หอมดี กลิ่นเริ่มหอมเลยนะคะ หอมดีแล้วเราก็จะใส่ปูก้อนนะคะ เนื้อปู ใช้ประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ น้ำล้างโถปั่นค่ะ เทลงไปเลย เสร็จแล้วปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อย คลุกเคล้าค่ะ เบามือนะคะ เนื้อปูเขาจะบอบบางมาก ต้องค่อยๆ ถ้าเราปรุงก่อนก็ได้ค่ะ ปรุงให้เสร็จให้เรียบร้อยแล้วค่อยใส่เนื้อปูก็จะดีค่ะ นี่ค่ะ เบามือสุดๆเลยค่ะ ชิมรสดูค่ะ รสชาติโอเคค่ะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาค่ะ มากน้อยตามชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าเบามือค่ะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะ น่ากินสุดๆ เสร็จแล้วปิดไฟค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย นี่ค่ะ กลืนน้ำลายเลยนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆมารอกันเลยค่ะ อืม น่ากินสุดๆ เรามาลองชิมกันดูนะคะ อืม เนื้อปูเป็นก้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ ดูกันให้ชัดๆเลยค่ะ ยั่วๆค่ะ จานนี้นะคะ ถ้าเราไปทานที่ร้านอาหาร หลายสตังค์อยู่ค่ะ จานเล็กค่ะ ตักสองสามคำก็หมดแล้วค่ะ ทำกินเองจุกๆกันไปเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เนื้อนุ่มเด้งสู้ฟันเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมเผ็ดละมุนจากพริกเหลือง มีความหอมของพริก แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ